ปิดฤดูกาลครับ นาปี 2066 นะครับ ปี 66 นะครับ ก็วันนี้เอารถมาล้างกันนะครับ ดูทีมงานโชคชนนิกานต์นะครับ เอารถมาล้างกัน 4 คันนะครับ แต่เอามาจอดกันแล้วยังไม่ได้ล้าง เปิดตู้กันนะครับ ไปดูกันเขาทำอะไรกันครับข้างใน อยู่ติดที่นี่นะครับ เขาเรียกอะไรอ่างเก็บน้ำ นี่ครับซิดเจริญ แล้วก็ไทเซ้งซ่องคันนะครับ อันนี้เป็น โอเจริญนะครับ ก็ น่าจะได้พอสมควรครับปีนี้ เกือบเกือบพันครับต่อคัน หมดงานครับวาปีปทุม ไปดูข้างในเขาทำอะไรกันนะ โอ๊ตเอ้ยซิดเจริญการช่างคันนี้ โอ้เตรียมเครื่องกันครับ โอ้ยางป่ากันนู่นนี่
ปลายังไม่ขึ้นเลย
ยางยังไม่ขึ้นเลย
เป็นตัวหนึ่งตัวใหญ่อะอยู่โชว์ดิ
รวมตัวกัน ในน้ำมันยังไม่สร้างอ่ะเนี่ย
หล่นเปล่า
ลึกเลย ยางฉลามยางมันนะ
โอ้ทางนู้นวันให้กัน
ไอ้หลายตัวเลย
ได้เปล่า โอ้ย กินหอยเชอรี่
เฮ้ยเหี้ยแดกเลย
นี่ปลา
ไฟกองไว้หมดเลยได้
ดูปลาครับ ปลานิล ประมาณไซส์ประมาณครึ่งโลครับ
ที่เบื่อเห็นยางไหม ยางเส้นใหญ่นะพี่เอามาเมื่อกี้นะ
ก็เป็นบ่อนะครับบ่อเขาขุดไว้
กล้ามาไปไหนวะ
<coughs> เราก็มาล้างตรงนี้นะครับ4 คันทั้งหมด รวมตัวครับขาดจันอึดคนเดียว โอ้โหในน้านี่ก็เดินผ่านกล้องจังนี่
ไม่มี
ยังไม่สร้าง
แบงค์ผมมีเพียบ
ยังไม่มีเลย
ก็เดี๋ยวมารวมตัวกันที่นี่นะครับทั้งหมด
บ้านผมมี
มาล้างรถกันพรุ่งนี้ก็เดินทางนะครับกลับสุพรรณ
บ้านผมมี เรียนรู้
ไปต่อกันที่เมืองกาญนะครับ
โอ้มีบ้านเยอะแยะเมียเก็บไว้ผมมี
ก็ไปลงนาปี
เดี๋ยวมันมีแบบ
ที่เมืองกาญนะครับ
เป็นไอ้นี้นะ
ข้าวนิยมเอาไว้ไว้พ่อนะ
ยางไม่ไหว
โน้นฝั่งโน้น โอ้ทางนี้ก็ว่านแห้งครับเอาปลา ปลานิลนะครับ โอ้วันนี้อากาศหนาวครับ หนาวจัดครับแต่ก็ล้างรถกันนะครับ
เนี่ยนะ
คันนี้ก็เปิดตู้เลยครับ
เนี่ย
เปิดตู้เรียบร้อยเลย
แต่รุ่นแรกอะ
เปิดตู้สองคันนี้เปิดตู้ผมก็อีกคันนึงก็เปิดตู้มาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เอาตู้ขึ้นนะครับป้าตู้
ไม่เคยได้ใช้เลย
สภาพก็จะมอมแมมหน่อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองกาญนะครับ พนมทวนเข้ารัก เขตห้วยกระเจ้านะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู้น วันนี้ก็ทำการล้างรถให้เสร็จครับ แล้วก็เก็บของนะครับพรุ่งนี้ก็หัวลาก มาลากกันคันนี้ครับสิทธิ์เจริญกับไอ้คันนี้นี่ เอาคันนี้ขึ้นไปโอ๊ตเน้นเดี๋ยวขึ้นเทเลอร์กับไอ้เจ้าหมดจอมพลังนี่ครับนี่คันนี้ เดี๋ยวเราเอาขึ้นเทเลอร์ลากไปตามรถพ่วงไปครับ แต่น่าจะถึงพรุ่งนี้ ค่ำๆนะครับ แต่เวลานี้มันอากาศมันหนาวครับจะล้างตอนนี้เครื่องมันยังไม่ ยังใช้ไม่ได้ครับรอเข้าต่อไส้ต่ออะไรให้เรียบร้อย ส่วนมันก็ว่านให้รอ หนาวครับอากาศหนาวดูลม ดูลมครับ อากาศหนาวจัด อีผมลงน้ำไปทิ้งนะโอ้โห สุด เย็นเจี๊ยบอย่างกับน้ำแข็งครับ